โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับผมนนท์เกมเมอร์เนาะ วันนี้ผมจะมารีวิวปืนที่แจกช่วงนี้เนาะเป็นปืนตัวนี้ QBZ นะครับผม เราได้จากไหนนะครับผมนี่เราได้จากกิจกรรมนี้เนาะ login ของเซิร์ฟจีนมันแจกนะ login ครบ 7 วันนะฮะจะได้ของตามนี้เลยวันแรก นี่ฮะ QBZ แล้วก็ของ PVP แล้ว PVE แล้วก็ที่สำคัญนี่นะฮะ นี่สิมันแจกไข่สัตว์เลี้ยง8ดาวด้วยนะครับผมแล้วก็พอเราอัพแต้มตรงนี้ครบนะครับผมเนี่ยมันก็จะแจกตามนี้นะ นี่แต้ม M ล้านหนึ่งเลยนะเอ้ยไม่ใช่ล้านสิ10,000นะครับแล้วก็เนี่ยเจมนะผม แล้วก็คัมภีร์ ไอ้นี่มันคือที่ไปหมุน ตู้ครับ แล้วก็คัมภีร์เนาะอันสุดท้ายนี่นะผมมันจะเป็น QBZ ถาวรเนาะเอาไปบวกกัน โอเค ซึ่งผมก็ทำมาเรียบร้อยแล้วนะ นี่ไอตัวนี้นะครับผม โอเคงั้นเราก็มาผสมกัน ปืนนี้ damage ไม่ค่อยต่างจากปืนชาติเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าข้อดีของมันก็คือซูมไกลและยิงนิ่งนะฮะ นี่เนาะ ถาวรแล้ว โอเคมัน damage จะน้อยกว่าปืนนี้นิดนึงนะฮะ แต่ว่ามันให้กระสุนเยอะกว่าปืนนี้เยอะมาก โอเคเราไปลองquest เนี่ยทำง่ายๆนะผมคือตอนนี้ quest มันเหลือเวลาอยู่18วันมั้ง ถ้าผมจะไม่ผิดนะ18วัน quest จะทำได้ตรงนี้นะตรงนี้มันจะเป็นสีชมพูนะตรงนี้แต่ผมทำเสร็จไปแล้วเนาะมันเลยไม่ขึ้นโอเคงั้นเราไปลองด่านผีกัน
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
ข้อดีของมันคือยิงนิ่งนะฮะยิงไม่ไหวใช้งานเยอะมาก
Heart on fire.
damage ตั้งต้นก็เกือบ300นะ
Set my heart afire.
แล้วก็ข้อดีของ ปืนชาติก็คือ ยิง
Yeah.
แล้วก็ข้อดีของ ถ้าเป็นแบบธรรมดามัน damage
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop the thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah. Connect the dots straight to the start of intoxicating want. Lingering touch, these soft words whispered in the dark. Heart afire. Yeah. With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop the thrill. My bones Your skin, temptation within, mistakes ignite the silence.
โอเค ก็ประมาณนี้นะผม QBZ ก็ถ้าถามว่า damage ปืนนี้เป็นยังไงนะฮะ ผมก็ว่าโอเคนะ ไม่น่าเกลียด แล้วก็เป็นปืนฟรีด้วยนะผม มันก็จะ damage จะไม่หวือหวามาก เป็นปืนฟรีเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผม บ๊ายบาย